สองหนึ่งนับถอยหลังถึงมันปีใหม่คิดถึงพ่อแม่พี่น้องที่บ้านนับถอยหลังถึงมันปีใหม่คิดถึงพ่อแม่พี่น้องที่บ้านเก็บเงินตังแต่ปีที่แล้วจะดูดีมีแหววก็คงได้แต่งงานเก็บเงินตังแต่ปีที่แล้วเธอตดีมีแหววก็คงได้แต่งงานเมื่อเราอยู่กันนานไปฉันจะคุยกับแม่ให้เอาที่ใบขาย ฉันจะเริ่มเป็นคนลงทุนเพื่อให้มีคุณอยู่ด้วยกันเรื่อยไปงจะเป็นคนลงทุนม้มีคุณย่ยกันเอเตรียมตัวต่อรับเทวดาตามโบราณที่ได้เคยบอกไว,กไว้ผู้คนมายิ้มร้องเป็นรำสนานสนุกสมหวนพ้มายไปเจอคนท่างครอบครัวกินข้าวพร้อมกับกุกข้าวคนลาชื่อใจตรงกรานให้ช